สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภัทรนิชาเก่งทอง ข้าราชการเกษียณปัจจุบันอายุ 63 ปี ดิฉันป่วยด้วยโรคต่างๆมากมาย ได้แก่โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดัน คอเลสเตอรอลในเลือด ไตรกลีเซอไรด์ นิ่วในถุงน้ำดี จุดที่ปอด ก้อนเนื้อที่หมวกไต บ้านหมุน กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และโรคที่รุนแรงที่สุดก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด ให้ยารักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันให้ยา 300 ขวด อาการกลับมาบ้านก็คือเดินไม่ได้ หลังจากนั้นดิฉันก็ได้มาฟื้นฟูร่างกายโดยการรับประทานสมุนไพรจีนหวงจือ ปัจจุบันร่างกายดิฉันกระฉับกระเฉงเหมือนคนปกติ ดิฉันไปไหนมาไหนได้โดยสะดวกสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ สมุนไพรหวงจือทำให้คุณภาพชีวิตของดิฉันดีขึ้น ดิฉันสามารถอยู่ได้อีกหลายปีค่ะ